สื่อเกาหลีอัปเดตข่าวล่าสุดกรณีสัญญา BLACKPINK และ YG เมื่อเร็วๆนี้ครับสื่อในเกาหลีใต้อย่างโซชันบิดรายงานพาดหัวข่าวครับว่าหากไม่ต่อสัญญา BLACKPINK จะไม่สามารถใช้ชื่อวงตัวเองได้อีกต่อไป โดยสำนักข่าวดังอย่างโชซันบิดคาดการณ์เกี่ยวกับการขยายสัญญาของ BLACKPINK ว่ามันมีหลายสถานการณ์แต่สถานการณ์ที่เป็นไปได้มากที่สุดคือกลุ่มจะขยายสัญญากับ YG Entertainment ในชื่อ BLACKPINK ในขณะที่สมาชิกจะเซ็นสัญญารายบุคคลกับบริษัทอื่นๆเนื่องจาก YG ถือสิทธิ์ในแบรนด์ BLACKPINK หากไม่ต่อสัญญาสมาชิกจะไม่สามารถใช้ชื่อแบรนด์นี้ได้อีกเว้นแต่ว่าพวกเธอนั้นจะทำสัญญาเป็นกลุ่มต่อไปดังนั้นหากสมาชิก BLACKPINK เซ็นสัญญากับบริษัทอื่นโดยไม่ต่ออายุสัญญากับ YG ไม่ว่าจะเป็นบุคคลหรือกลุ่มสาวๆอาจไม่สามารถใช้แบรนด์ BLACKPINK ในกิจกรรมของพวกเธอได้อีกต่อไปเป็นการรายงานของสำนักข่าวชื่อดังครับอย่างโชซันบิด สวยทรงอิทธิพลลิซ่า BLACKPINK คว้ารางวัล IMA 2023 จากอังกฤษเป็นอีกหนึ่งปีทองของลิซ่าลลิษามโนบาลครับเรียกว่าเธอนั้นแรงดีไม่มีแผ่วพอนอกจากจะสุดปังในอุตสาหกรรมเพลงแล้วและวงการแฟชั่นระดับโลกก็ด้วยรวมถึงปรากฏการณ์แสดงร่วมกับคาบาเร่ชื่อดังระดับตำนานอย่าง Crazy Horse Paris จนเป็นที่ถูกกล่าวถึงกล่าวขานและแน่นอนครับว่าไม่ว่าจะขยับทำอะไรเธอนั้นก็ทรงอิทธิพลล่าสุด Influencer Magazine Award ของ UK ครับหรือ United Kingdom นิตยสารสัญชาติอังกฤษครับได้ประกาศว่าปีนี้ตำแหน่ง Beauty Mogul of the Year หรือผู้ที่งดงามทรงอิทธิพลที่สุดแห่งปี 2023 ครับจาก Win IMA 2023 นี่แหละนั่นก็คือลิซ่าลลิษามโนบาลนั่นเองซึ่งในปีที่แล้วนั้นผู้ที่ครองตำแหน่งนี้ครับคือเซเลบริตี้สาวระดับโลกอย่างไคลี เจนเนอร์ครับและปีนี้ครับที่ต้องบอกว่าเป็นปีทองของลิซ่าโดยเธอนั้นปาดหน้าแซงเอาชนะไคลี เจนเนอร์เซเลบริตี้ระดับโลกได้อีกด้วยก็ต้องขอแสดงความยินดีกับควีนลิซ่ากันด้วยครับ
I learned some lessons and said, damn, I have no questions. I had fun in every second and the journey was a blessing, yeah. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend